มาดูขั้นตอนการยืดโคนดัดปลายวอลลุ่มผมขาวกันค่ะทุกคน เคสนี้ลูกค้าอยากได้ทรงฟาร่านะคะ หรือวอลลุ่มเน้นลอนนะคะ ก่อนอื่นเลยเราตัดผมตามความยาวที่ลูกค้าต้องการหรือตัดผมเสียออกให้ได้มากที่สุดนะคะ ตัดทรงฟาร่าไล่ระดับชั้นนะคะ อยากได้ลอนสูงๆก็ฟาร่าสูงๆ อยากได้ลอนต่ำๆก็ฟาร่าต่ำๆนะคะ ลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างนะคะ เคสนี้ใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของแอคต้าสูตรทำงานไวทะลุสารเคลือบนะคะ ผมขาวแบบนี้ต้องสูตรแอคต้าเท่านั้นนะคะ ก่อนลงน้ำยานะคะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีด้วยนะคะ ทุกคนล้างผมให้สะอาดแล้วทำการลงน้ำยาเลยค่ะ ลงน้ำยาอยู่ที่ 20-25 นาทีนะคะ ผมลูกค้านะคะใช้ยาสระสีม่วงมานะคะ
ใช้
ก่อนลงน้ำยาสูตรแอคต้ากิ๊กฉีดโมเดิร์นเพกตัว A นะคะ รองพื้นไปก่อน ลงน้ำยานะคะ เช็คความยืดหยุ่นได้ 100% นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีบำรุงเชื่อมพันธะไดซัลไฟด์นะคะทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นามาซี่นะคะล้างผมให้สะอาดทำการเป่าให้แห้งสนิทนะคะ แล้วก็ทำการรีดโคนผมให้ตรงเว้นปลายผมไว้ม้วนลอนนะคะ เคสนี้นะคะกิ๊กใช้เทคนิค Mix and Match ที่ช่อด้านล่างนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนนะคะได้รู้นะคะว่าใช้เทคนิค Mix and Match นะคะ มีขั้นตอนการทำงานยังไงนะคะ ต่อมาก็ม้วนลอนปกติเลยนะคะ ใช้แกนไฟฟ้าเบอร์ 17 แล้วก็เบอร์ 19 นะคะม้วนลอนนะคะ
การ
ม้วนให้ตึงดึงให้เงาค่ะ ก่อนม้วนลอนเราจะทำการจุ่มน้ำนะคะ น้ำอุ่นน้ำเปล่าน้ำอะไรก็ได้ทุกคน แล้วก็ใส่ตัวบำรุงนะคะ สเปรย์ PT ขวดดำนะคะ ตัวนี้เป็นสเปรย์สำหรับผมเสียนะคะ นวดนวดนวดให้ขึ้นเงานะคะ จากนั้นก็หวีให้เรียบ ดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นลอนนะคะ ม้วนให้ขึ้นเงาทุกคน <laughs> ให้มันเป็นเงาเงานะคะ แน่นๆนะคะ การดัดวอลลุ่มนะคะ ลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างนะคะ ลอนจะเด้งไม่เด้งอยู่ที่การนะคะ ลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่น ส่วนขั้นตอนการม้วนลอนนะคะ ก็จะนะคะทำให้นะคะได้ผมที่เงานะคะ หรือใครที่ม้วนตึงม้วนแน่นนะคะ เวลารีดลบรอยจะใช้เวลาการรีดน้อยมาก หรือไม่จำเป็นต้องรีดเลย เคสนี้นะคะ กิ๊กนะคะ เอาแกนออกแล้วลงน้ำยาโกกเลย ไม่มีการรีดลบรอยนะคะ เพราะว่าพี่ช่างม้วนตึงมากนะคะ โกกน้ำนะคะ ฉีดตั้งแต่โคนจรดปลายเลย เทคนิค Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช่การดัดเย็น เราจะลงน้ำยาโกกในแกนห้ามเอาแกนออกนะคะ ทุกคน ทิ้งน้ำยาโกกไว้อีกนะคะ 10-15 นาทีนะคะ ช่อต่อมาก็จะเป็นลงน้ำยาโกกครีมของ3บวกนะคะ อันนี้ก็ลงตั้งแต่โคนจรดปลายเลย ลงน้ำยาโกก2แบบเลยนะคะ ทุกคนหัวนี้นะคะ คือทำให้เพื่อนช่างดูเลยนะคะว่านะคะ ถ้าเราเช็คความยืดหยุ่นของผมได้จะลงโกกน้ำหรือโกกครีมก็ได้ลอนที่เด้งเหมือนกันค่ะทุกคน อันนี้ก็คือลอนที่ใช้เทคนิค Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อนนะคะ แกะแกนออกมาก็ได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวก